สำหรับคนที่ตีคอร์ดพร้อมร้องเพลงยังไม่ได้นะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูครับผมยกตัวอย่างในเพลงคลื่นของแพรชนานะครับเบื้องต้นเราฝึกอย่างนี้ก่อนนะคือดีดลงอย่างเดียวห้องละสี่เคาะคนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ จบห้องที่หนึ่งต่อไปห้องที่สองคนอย่างเธอไม่คิดอะไร ห้องที่สามก็อยู่อย่างคนใกล้ๆกันไป ห้องที่สี่แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ ไอ้จังหวะดีดลงสี่ตัวเมื่อกี้นะครับสองจังหวะแรกให้เราคงที่ไว้เหมือนเดิม ส่วนจังหวะอีกสองจังหวะที่เหลือให้เราสับมือ ขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับหรือสับยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในจังหวะเข้าพอนะครับคนอย่างฉันรู้ตัวฉัน ตัวคือจังหวะที่เราดีดลงพอดีเลยนะตรงกับมือดีดลง คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ ที่เหลือเราสับมือ สับเพื่อเลี้ยงจังหวะนะสับเพื่อรักษาจังหวะเพื่อประคองจังหวะห้องที่สองคนอย่างเธอไม่คิด เธอคิดคนอย่างเธอไม่คิดอะไร ห้องต่อไปก็อยู่อย่างคนใกล้ใกล้ คนกับใกล้คำที่สองก็อยู่อย่างคนใกล้ใกล้กันไป นะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ